รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับศูนย์หนึ่งใจช่วยเหลือเกษตรกรมูลนิธิ Miracle of Life เสนอรายการ เกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี
BlueScope Zacs ได้มาตรฐานระดับโลก
ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนค่ะ พบกันเป็นประจำนะคะ กับการอัปเดตข้อมูลข่าวสารความรู้เกี่ยวกับงานด้านการเกษตร งานด้านอาสาและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้เราได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนอย่างยั่งยืนไปด้วยกันค่ะ วันนี้ฉันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามเรื่องราวของสมาคมแม่บ้านทหารอากาศค่ะ ที่ได้มีส่วนช่วยเหลือสังคมในมิติต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพ และที่สำคัญยังมีส่วนส่งเสริมงานทางด้านการเกษตรอีกด้วย ไปติดตามเรื่องราวเหล่านี้พร้อมๆกันเลยค่ะ สมาคมแม่บ้านทหารอากาศได้ช่วยเหลือสังคมในมิติต่างๆ ทั้งผู้ยากไร้คนพิการ และยังส่งเสริมให้ทำการเกษตร อีกทั้งยังสร้างงานสร้างอาชีพ สร้างรายได้ นอกจากนี้ยังมีร้านทอรัก ที่เป็นร้านค้าสำหรับจำหน่ายผลิตภัณฑ์ของสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ รายได้ส่วนหนึ่งก็จะนำไปทำการกุศลในโอกาสต่างๆ อีกด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนาวาอากาศเอกหญิงพรรณประภาวรรณรส นายกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ วันนี้จะมาขอเล่าเรื่องราวประวัติความเป็นมาของสมาคมแม่บ้านทหารอากาศค่ะ สมาคมแม่บ้านทหารอากาศกำเนิดขึ้นจากเริ่มแรกเราเป็นชมรมแม่บ้านทหารอากาศค่ะ ก่อตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด โดยท่านคุณหญิงสุรนุชการตรัตน์ภริยาของพลอากาศเอกพเนียงการตรัตน์อดีตผู้บัญชาการทหารอากาศท่านดำริให้เกิดการรวมตัวของสมาชิกชมรมแม่บ้าน ทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยส่งเสริมการทำงานของหัวหน้าครอบครัว เป็นการรวมกันสร้างความรักความสามัคคีในหมู่สมาชิก และเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของแม่บ้านทหารอากาศค่ะ ต่อมาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม สองพัน ห้าร้อยยี่สิบแปด รองศาสตราจารย์คุณหญิงวนิดาทูปะเตมี ภริยาพลอากาศเอกประพันธ์ทูปะเตมี อดีตผู้บัญชาการทหารอากาศ พิจารณาเห็นว่าชมรมแม่บ้านทหารอากาศของเราเนี่ยมีภารกิจมีบทบาท และมีจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้น จึงได้ทำการขอจดทะเบียนยกฐานะขึ้นเป็นสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ และท่านได้ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศเป็นท่านแรกค่ะ ทุกกิจกรรมล้วนเปี่ยมด้วยความรักสมัครสมานสามัคคีของสมาชิกแม่บ้านทหารอากาศค่ะ ทั้งงานที่เกี่ยวข้องกับเหล่าทัพ งานสาธารณประโยชน์ และกิจกรรมที่ช่วยยกระดับและพัฒนาคุณภาพชีวิต สมาชิกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศค่ะ ร้านค้าสวัสดิการสมาคมแม่บ้านทหารอากาศได้เริ่มก่อตั้งเมื่อพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ดำเนินการมาเป็นระยะเวลารวมถึง สิบห้า ปีแล้วนะคะ ปัจจุบันเรามีอยู่ สี่ สาขาค่ะ สาขาแรกอยู่บริเวณหอประชุมกองทัพอากาศ ริมถนนพหลโยธิน สาขาที่สอง และสาขาที่สาม อยู่ในโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช ในอาคารคุ้มเกล้าและอาคารคุ้มเกตค่ะ และสาขาที่สี่ น้องใหม่ค่ะ สาขาร้านสวัสดิการทหารอากาศดอนเมือง สาขาท่าดินแดง ซึ่งเราเรียกเล่นๆว่าอาคาร บี เอ็กซ์ ค่ะ ในปัจจุบันเราคัดสรรผลิตภัณฑ์เพิ่มเติมจากหน่วยงานต่างๆ เช่น องค์การสงเคราะห์ครอบครัวทหารผ่านศึก และเรายังมีสินค้าจากชมรมแม่บ้านกองบินต่างๆ โดยผลิตภัณฑ์จากชุมชนต่างๆ จะตั้งอยู่ในบริเวณใกล้เคียงกับกองบิน ทั้งนี้เพื่อเป็นการสนับสนุนรายได้ให้กับสมาชิกและให้กับชุมชนข้างเคียงด้วย ทั้งนี้เพื่อความหลากหลายของผลิตภัณฑ์ในปีนี้เราได้ออกแบบผลิตภัณฑ์ที่มีตราสัญลักษณ์ ซึ่งแสดงออกถึงอัตลักษณ์ และสื่อถึงภาพลักษณ์ที่ดีระหว่างกองทัพอากาศกับสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ ที่ได้ให้การสนับสนุนด้านขวัญกำลังใจช่วยเหลือแก่กันและกัน โดยรายได้จากการจำหน่ายสินค้านั้น เรานำไปมอบให้เป็นทุนการศึกษาแก่บุตรข้าราชการ ลูกจ้างและพนักงานราชการในกองทัพอากาศค่ะ เรามีโครงการแม่บ้านกองทัพอากาศสานรักร่วมใจห่วงใยคนพิการ และที่สำคัญเรามีโครงการแม่บ้านทัพฟ้าพัฒนาศักยภาพคนพิการจังหวัดชายแดนใต้ค่ะ เราไปโดยเครื่องบินของกองทัพอากาศนำอุปกรณ์สิ่งของเครื่องใช้ไปมอบให้กับคนพิการ ให้มีความสุข ให้มีความสบายในการใช้ชีวิตประจำวันได้ค่ะ เป็นโครงการสำคัญและเป็นโครงการที่เราภูมิใจมากๆนะคะ
ช่วงหน้าจะพาท่านผู้ชมไปดูผลผลิตทางการเกษตร ที่ทางสมาชิกของสมาคมแม่บ้านทหารอากาศปลูก แล้วนำมาจำหน่ายที่ร้านทอรักค่ะ สัมผัสบรรยากาศสุดโรแมนติกและชมสถาปัตยกรรมสุดคลาสสิกสไตล์อิตาลี ด้วยแรงบันดาลใจมาจากเมืองเวโรนาประเทศอิตาลี ต้นกำเนิดนวนิยายโรมิโอแอนด์จูเลียตอันเลื่องชื่อของโลก ต้นกำเนิดดินแดนแห่งรักในเมืองไทย เดอะเวโรนาแอททับลาน อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี เที่ยวเมืองไทยก็เหมือนได้ไปอิตาลี เดอะเวโรนาแอททับลาน ดินแดนแห่งรัก อาณาจักรแห่งการพักผ่อน
มาเถิดนาทำสวนไรนา ปุ๋ยดีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายาย ปุ๋ยตราเรือใบไข่มุกใช้ปุ๋ยไข่มุก ไข่มุก ไข่มุกเรือใบ
เกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ใช่น้อย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้ เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบ นี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย เดอะเวโรนาแอททับลาน ปราจีนบุรี
บูสคอปแตกได้มาตรฐานระดับโลก
ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป ช่วงนี้ฉันจะพาคุณผู้ชมไปดูผลผลิตทางการเกษตร ที่ทางสมาชิกของสมาคมแม่บ้านทหารอากาศได้นำมาจัดจำหน่ายในราคาถูกกันที่ร้านทอรักค่ะ
หนึ่งจ่ายเพื่อหลายรอยยิ้ม
อย่างที่บอกค่ะว่าสมาคมแม่บ้านทหารอากาศส่งเสริมให้สมาชิกทำการเกษตร ปลูกผักปลอดสารพิษเพื่อลดต้นทุน ทำให้ผักสดใหม่ ปลอดภัย และที่สำคัญดีต่อสุขภาพด้วยค่ะ
ค่ะวันนี้เราได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันสิ่งแวดล้อมโลกนะคะ โดยทางสมาคมแม่บ้านเราได้คัดสรร สินค้าทางด้านการเกษตรนะคะ จากจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ เดี๋ยวรายละเอียดยังไงเดี๋ยวให้คุณณฐาเล่าให้ฟังนะคะ
ได้ค่ะเอ่อพวกผักปลอดสารพิษของเรานี้มาจากของชาวบ้านที่เราช่วยเหลือมานะคะ มันก็จะมีกล้วย
อืม
มีผัก มีมะม่วง มีหน่อไม้ มีชะอม
พี่ตาย
ค่ะ
มะม่วงนี้พันธุ์อะไรคะผลย้ายใหญ่ดูสิใหญ่กว่ามืออีก
อันนี้เขาเรียกว่ามะม่วงพันธุ์เขียวใหญ่นะคะ
ดูสิ โอ้โหชื่อ
ก็ปลูกเหมือนทั่วทั่วไปไปถ้าแต่ถ้าออกให้ออกลูก
เป็น
เร็วก็คือใช้กิ่งเพราะลูกมันใหญ่
พันธุ์ อ๋อ
ไม่ค่อยเป็น
หาทานยาก
ที่ชอบใช่ค่ะ
พันธุ์เขียวใหญ่อืม
ใช่ค่ะพันธุ์เขียวใหญ่นะคะ
รสชาตินี่คือทาน
รสชาติอร่อยนะคะนี่ถ้าอย่างเงี้ย
ทาน แบบจนบ่มจนสุก
ใช่ค่ะ
หรือว่าทานแบบมันๆเลย
แล้วแต่แล้วแต่คนชอบบางคนชอบแบบนี้ทานกับน้ำน้ำปลาหวานอันนะคะแต่บางคนก็อาจจะให้สุกนิดนึง
อ๋อ อ๋อ น้ำปลาหวานอ๋อ อืม
นะคะก็แล้วแต่แล้วแต่คนชอบนะคะ
ออกผลเนี่ยทั้งปีเลยไหมคะ
เอ่อปีละครั้งค่ะ
โอ้ ก็คือช่วงเวลานี้เท่านั้นเลย
ใช่ค่ะแต่ ใช่ค่ะต้นใหญ่มากนะคะพี่
อ๋อ
แล้วก็มีผักอีกหลายชนิดนะคะพี่ต่อยรู้จักไหมคะนี่ผักอะไร
รูปร่างคล้ายๆผักปังไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้คือเป็นผักปังนะคะ
เออเหมือนเคยทานเคยทานเป็นแกง แกงจืด
จะหายากหน่อยนะคะเพราะว่าเก็บได้เนี่ยมันใช้เวลาหน่อยนึง
ค่ะ ทำไมมันอวบๆน้ำอย่างเงี้ยคะ
เพราะว่าผักอันนี้ใช้น้ำเยอะนะคะ
อ๋อ
เวลาปลูกเนี่ยมันต้องมีน้ำหล่อตลอด
งั้นแปลว่าถ้าฤดูฝนผักพวกนี้น่าจะมีปริมาณเยอะกว่านี้
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
อืม อันนี้เป็นต้นต้นฤดู
ใช่ค่ะต้นฤดูก็ยอดจะไม่ค่อยยาวเท่าไหร่นะคะแต่อร่อยนะคะ
อืม แต่ดู แล้วเราเราทานทั้งหมดทั้งก้านนี้เลย
ได้หมดเลยค่ะได้หมดเลยค่ะ
อ๋อ
เอาไปปรุงได้หลากหลายแล้วแต่ชอบแต่ส่วนมากจะ
ปรุงปรุงได้หลากหลาย อื ม
เอาไปต้มจิ้มน้ำพริกอันนี้ค่ะ
เออ เห็นว่า มีชะอมสวยๆ
ค่ะ
มาให้ชมด้วยอ่าขอบคุณค่ะ
อ๋อค่ะค่ะมีค่ะมีค่ะ
นี่ค่ะโอ้โห
ชะอมนี่นะคะเป็นของที่
งามจริงๆเลยนะคะ
ที่ที่อำเภอที่ปราจีนเนี่ยใกล้ๆนี่เองนะคะอันนี้เขาปลูก
อ่า
เยอะมากพี่ต่อยเยอะมาก
มั่นใจว่าปลอดสารพิษได้เลย
ปลอดค่ะปลอดสารพิษเพราะว่าปุ๋ยที่ใช้นี่เป็นปุ๋ยพวกปุ๋ยหมักแล้วก็ไปปุ๋ยมูลสัตว์ปุ๋ยคอก
เพราะว่า อ่า อืม
อะไรพวกนี้นะคะ
เพราะว่าถ้า
ที่ใช้เยอะตอนนี้ก็คือเป็นมูลไก่ผสมแกบ
มูลไก่ผสมแกบโหเป็นอินทรีย์ล้วนๆ
โรยโคนมันใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สะอาด แล้วก็มีสุขภาพที่ดีแน่ๆค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม มีอะไรอีกคะน้อง
แล้วก็มีผักบุ้งนะคะอ่าโอเค
โอ้โห โหดู สดใหม่น่าทานมาก
ผักบุ้งผักบุ้งผักบุ้งนี้โตไม่ทันนะคะพี่ต่อยขายดีมากเลยค่ะช่วงนี้นะคะ
เพราะว่า คนบริโภคเยอะ
ใช่ค่ะใช่
อืมหนึ่งกรัมนี่ก็สักหนึ่งจานไหมคะ
เกินค่ะอ่าได้สองจานเลยนะคะโอ้ตาย
เกินเหรอคะ อืม คุณภาพสดใหม่ อันนี้คือเราไปรับมาแบบจากไร่เลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
สดจากไร่เลย
ค่ะ
อืม
ช่วงนี้จะเยอะนะคะเป็นผักบุ้งเรียกผักบุ้งจีน
บำรุงสายตานะคะ ผักบุ้งอืม
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นหน่อไม้เขาเรียกหน่อไม้หวานนะคะ
วันนี้เอาไปทำแกงอะไรดี
หรือหน่อไม้ไผ่ตรงของปลาจีนนะคะที่มีชื่อนะคะอร่อย
ไผ่ตรงให้ดู
ต้มต้มแล้วหวานนะคะพี่ต่อย
หวาน อ่า
ค่ะ
มีตลอดปีเช่นกัน
ไม่ค่ะไม่
มีแค่ฤดูนี้อีก
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่เลือกมาวันนี้ก็คือผลิตภัณฑ์ที่เป็น
เป็นของผลิตใช่ค่ะ
ฤดูของเขาเลย
ใช่ค่ะ
อ๋อแสดงว่า
หน่อไม้นี่มันกินน้ำเหมือนกันต้องมีน้ำลด
แสดงว่าร้าน ร้านจำหน่ายผักผลไม้ของเราเนี่ย
ใช่ค่ะ
จะมีผลไม้ที่มาตามฤดูกาลสดแล้วก็ตรงมาจากไร่เลย
ใช่ค่ะ
อันนี้ช่วงนี้ชีวิตเรามันก็ยุ่งยากมาเยอะแล้วเรามาพูดเรื่องกล้วยๆกันบ้างดีกว่า
ตอบ กล้วยกล้วยโอเคค่ะชีวิตเราจะได้กล้วยกล้วยนะคะ
อันนี้กล้วยน้ำว้า สดมากเลยนะคะ
สดเลยนะคะนี่
มือเป็นยางติดมือเลยอืมอืม
ยางยางเลยนะคะ เพิ่งจะตัดออกจากเครือเลยหูหวีนี้หวีใหญ่มากเลยนะคะพี่ต่อย
อือหือ ห้าสิบ สิบห้า สิบเก้าลูก
โอ้หวีใหญ่จริงๆแล้ว
โอ้ ทานได้วันละผลก็ได้ถึงสิบเก้าวันเลยนะคะอ่า
ใช่ค่ะแล้วเอามาจำหน่ายในราคาที่ไม่แพงนะคะ ที่นี่นะคะเท่านั้นที่ทำในครั้งนี้นะคะ มีความรู้สึกภูมิใจนะคะที่ได้ช่วยชาวบ้าน ของหมู่บ้าน ที่เอาผลผลิตมาถึงมือผู้บริโภคโดยตรงเลย ดีใจจริงๆค่ะ อย่างน้อยดิฉันก็เป็นชาวสวนคนหนึ่งนะคะที่มีสวนแล้วก็มีผลผลิตมาจำหน่ายด้วย ในราคาที่ย่อมเยา โอกาสต่อไปก็จะพยายามทำต่อไปนะคะ เพื่อทุกคนค่ะ
ประเทศไทยของเราเป็นแหล่งข้าวแหล่งน้ำอุดมสมบูรณ์นะคะ เรียกว่าได้เป็นครัวของโลกเลย ในครอบครัวของทหารอากาศเรา ถ้าใครเนี่ยมีความสามารถทางด้านการปลูก ทางด้านการผลิต ทางด้านการแปรรูปในผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทางด้านการเกษตร นับว่าเป็นการที่เราช่วยกันส่งเสริมเศรษฐกิจให้เกิดการหมุนเวียนไปทั่วนะคะ มีอะไรก็มานำเสนอ มีสิ่งดีๆก็มาเล่าสู่กันฟัง มีผลิตภัณฑ์ มีวัตถุดิบดีๆที่เกี่ยวข้องกับทางด้านการเกษตร มาพบกับเราได้ที่สมาคมแม่บ้านทหารอากาศนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
ช่วงหน้าจะพาท่านผู้ชมไปดูผลิตภัณฑ์ต่างๆที่จำหน่ายในร้านทอรักแห่งนี้ ช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ
มาเถิดนาทำสวนไรนาปุ๋ยดีมีมาตั้งแต่ปู่ย่าตายายปุ๋ยตราเรือใบไข่มุกใช้ปุ๋ยไข่มุกไข่มุกไข่มุกเรือใบ
เกษตรกรทั่วไทยเลือกใช้ปุ๋ยไข่มุกตราเรือใบไข่มุก
ใช่น้อย ปุ๋ยมรกตตรารุ่งอรุณประหยัดต้นทุนเพิ่มพูนรายได้เชื่อเถิดน้องยิ่งลองยิ่งชอบนี่คือ
ดีกับทุกนาไร่ ดีกับทุกคน ปุ๋ยรุ่งอรุณ
สนับสนุนรายการโดย The Verona at ทับลาน ปราจีนบุรี
บูสโคปแซกได้มาตรฐานระดับโลก
ปุ๋ยเรือใบไข่มุกและปุ๋ยรุ่งอรุณ สินค้าคุณภาพจากบริษัทเครือประวิทย์กรุ๊ป ในช่วงนี้ทางสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ต่างๆที่จำหน่ายในร้านทอรัก รวมถึงจะมาสาธิตวิธีการใช้และวิธีการทำ ส่วนจะมีอะไรบ้างนั้นไปชมกันเลยค่ะ ร้านทอรักเป็นร้านค้าสวัสดิการสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ มีผลิตภัณฑ์ที่สวยงามหลายรูปแบบ ที่สำคัญรายได้ส่วนหนึ่งก็จะนำไปทำการกุศลในโอกาสต่างๆ ตามคำขวัญที่ว่าหนึ่งจ่ายเพื่อหลายรอยยิ้ม
หนึ่งจ่ายเพื่อหลายรอยยิ้ม
อย่างกระตัดมาให้เป๊ะพอดีมากเลยค่ะไม่ต้องแก้เลย
พอดีพอดี
เหมือนแบบมาใส่เสร็จแล้วไม่ต้องตัดแล้วไม่ต้องแก้
อ่า เดี๋ยวสามารถกลับบ้านเดินออกไปพร้อมชุดนี้เอาแค่ป้ายราคาออกเท่านั้นเอง
happy มากเลยค่ะ อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ได้เลยค่ะ ตอนนี้ติงก็ยังรอชิมน้ำมะขามอโลฮาอยู่นะคะ
อ๋อวิงโฟอโลฮาพร้อมไหมคะ
เออ อ้าววิงโฟอโลฮาอ่านั่นนะคะ
วิงโฟอโลฮาเป็นกาแฟค่ะแล้วก็มีน้ำมะขามเป็นส่วนประกอบนะคะเป็นการเขาเรียกว่าพัฒนาสูตรโดยน้องๆแม่บ้านกองบินสี่ที่อยู่ที่ตาคลีนครสวรรค์ค่ะ
อ่า อ๋อ ค่ะ โอ้โห ค่ะอ่าเดี๋ยวดูก่อนในถ้วย
วิงโฟอโลฮา
โอ้โห
มีองค์ประกอบของน้ำมะขามเนี่ยก็จะทำให้เกิดการระบายได้
คน คนจัดแก้วนี่คือจัดแต่งได้สวยมากค่ะ
อันนี้ก็เป็นอัญชันค่ะแล้วก็มะนาวฝานแล้วก็ใบโรสแมรี่ปลูกอยู่ริมรั้ว
ค่ะ อืม
ทุกอย่างก็คือออร์แกนิกเลยค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ ขอขออนุญาตชิมนะคะ
ชิมเลยค่ะ
อืม
ใหม่เลยค่ะ
สดชื่น ก็คือได้กลิ่นกาแฟ แล้วก็แบบว่ามีความอมเปรี้ยวนิดนึง
อืม
คืออารมณ์อ่ะ คนละอารมณ์ของยูสุ แต่ว่าได้แบบความ fresh ในในแบบของความเป็นไทยโอ้อันนี้เด็ดเลยค่ะ
ค่ะ
เพราะยูสุอันนั้นต้องไปนำเข้าจากญี่ปุ่น แต่อันนี้ไทยทำแท้นี่
อันนี้เป็นผลิตภัณฑ์มะขาม เพราะว่าเรามีต้นมะขามปลูกอยู่จำนวนมากมายค่ะ
อ่า
ซึ่งทางสมาคมแม่บ้านของเราเนี่ยก็ได้พยายามที่จะนำผลิตภัณฑ์มาพัฒนา
โห
แล้วก็สร้างความเป็นเอกลักษณ์ของตัวตน
ค่ะ
ก็นำมาซึ่งวิงโฟอโลฮานี่เองค่ะ
มีอย่างหนึ่งที่ทานแล้วชิมครั้งที่สองแล้วรู้สึกคือมีโซดาผสมอยู่ด้วย
อืม
อ่าแล้วแบบมีทั้งซ่ามีทั้งเปรี้ยวหน่อยหน่อยนึง แล้วก็อมในส่วนของกลิ่นของรสกาแฟกลมกล่อม
ค่ะ อ่า
อร่อยเลยค่ะ อันนี้
ค่ะ ก็
ชื่นใจ
ฝากแนะนำต่อให้ด้วยแล้วกันนะคะ พบกันได้ที่ร้านค้าสมาคมแม่บ้านทหารอากาศค่ะ
ค่ะโอ้โห นี่ นี่ต้องคงต้องไปแบบว่าชักชวนเพื่อนให้ลองมาเที่ยวของในส่วนของ ร้านสมาคมดูบ้างแล้วค่ะ
ยินดีเลยค่ะเรามีสินค้ามากมายนะคะ
ค่ะ
มีสินค้าจากมูลนิธิสายใจไทย
อื
มีสินค้าจากหลายๆที่ในท้องถิ่นทั่วไทยเลย
ม
เพราะว่าเรามีกองบินอยู่ทั้งหมด
อืม
สิบสอง กองบินกับ หนึ่ง โรงเรียนการบินนะคะ เราก็มีผลิตภัณฑ์ที่น้องๆแม่บ้านช่วยกันค้นหามา
อืม
ว่าเราสามารถพัฒนาผลิตภัณฑ์อะไรจากท้องถิ่นเราเอง หรือชุมชนข้างเคียงเราเอง แล้วเราก็มาช่วยกันจำหน่ายเพื่อเป็นการหารายได้เพื่อไปทำการกุศล เพื่อไปทำงานด้านสาธารณกุศลต่อๆไปค่ะหนึ่งจ่ายเพื่อหลาย
หนึ่งจ่ายเพื่อหลายรอยยิ้ม
รอยยิ้ม สำหรับสินค้าที่เป็นเอกลักษณ์และเป็นสัญลักษณ์ที่มีจำหน่ายเฉพาะร้านค้าแม่บ้านทหารอากาศสำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะคะ ประมาณปลายเดือนเราจะมีกระเป๋าสามเกลอแบบนี้ค่ะ วัตถุประสงค์ของการใช้งานนะคะ ใส่เศษสตางค์ใส่บัตรประชาชนหรือบัตรต่างๆ แล้วก็ตัวสีเทาจะเป็นใช้สำหรับใส่โทรศัพท์มือถือนะคะ ก็ดูว่าเป็นสิ่งของใช้จำเป็น ก็จะมาด้วยรูปแบบของเป็นสายคล้องขนาด สวยงามนะคะ นอกจากผลิตภัณฑ์ที่เป็นลายเครื่องบินและก็เป็นลายเอกลักษณ์ของเราเนี่ย นอกจากกระเป๋าแล้วเราก็ยังมีหมอนนะคะ รูปเครื่องบินและประกอบด้วยลายดอกรัก
อันนี้เป็นหมอนลายเครื่องบินแล้วก็มีดอกรักด้วยค่ะ เป็นสัญลักษณ์ของสมาคมแม่บ้านทหารอากาศค่ะ นอกจากนี้แล้วเรายังมีลายหมอนอีกลายหนึ่งค่ะ ใบนี้นะคะ ออกแบบโดยคนในสมาคมสมาชิกแม่บ้านทหารอากาศค่ะ
นอกจากหมอนลายดอกรักแล้วนะคะ เรายังมีร่มลายดอกรักเป็นคอลเลคชันด้วยนะคะ ถือไปไหนสวยงามค่ะ
แล้วก็ยังมีกระเป๋าซึ่งเป็นของที่เป็นเอกลักษณ์ประจำร้านค้าเรานะคะ
ค่ะ อย่างนี้นะคะก็มีสองสีนะคะ เป็นสีฟ้าแล้วก็สีเหลืองนะคะ ซึ่งขนาดของกระเป๋าเนี่ยจะง่ายต่อการที่จะพกพานะคะ แล้วก็มีซิปสำหรับ รูดเก็บปิดมิดชิดนะคะ แล้วก็ที่สำคัญคือราคาย่อมเยามากค่ะร้อยกว่าบาทก็ซื้อได้นะคะ
นอกจากนั้นเรายังมีสินค้าจากกองบินต่างๆ ก็จะเป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะคะนำไปเป็นสิ่งของเอ่อประกอบของขวัญหรือประดิษฐ์แจกันดอกไม้ต่างๆได้ค่ะ สินค้าจากกองบิน สี่สิบเอ็ด จังหวัดเชียงใหม่นะคะ ก็จะเป็นกระดาษสา มีสัญลักษณ์ลายเครื่องบินแล้วก็ดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ แล้วก็สิ่งที่มาจากจังหวัดอุบลราชธานีกองบิน ยี่สิบเอ็ด ค่ะ จะเป็นเทียนหอมสวยๆต่างๆนะคะ ในส่วนของการพัฒนาการสร้างงานสร้างอาชีพให้กับ น้องๆ แล้วก็ข้าราชการที่อยู่ตามกองบินหรือตามภูมิภาคต่างๆของกองทัพอากาศนะคะ ในนามของสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ เราก็พยายามให้น้องๆค้นหาผลิตภัณฑ์ที่เป็นของน้องในกองบินเอง หรือผลิตภัณฑ์ที่ชุมชนที่กองบินตั้งอยู่เนี่ยช่วยกันส่งเสริมช่วยกัน หารายได้เพิ่มเติมให้กับสมาชิกในชุมชนค่ะ หลังจากเราช่วยกันคัดเลือกสินค้าต่างๆที่น้องๆพัฒนาเอง หรือน้องๆไปสืบค้นหามา เราก็ได้นำสินค้ามาจัดจำหน่ายที่ร้านค้าสมาคมที่อยู่ณที่ตั้งดอนเมืองของเราที่มีอยู่สี่สาขาค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนั้น เรานำรายได้ไปมอบให้กับงานสาธารณกุศลต่างๆ และให้เป็นสวัสดิการให้แก่ข้าราชการและครอบครัวกองทัพอากาศค่ะ ดังคำขวัญที่ว่า หนึ่งจ่ายเพื่อหลายรอยยิ้ม
วันนี้จะมาแนะนำการทำดอกกุหลาบจันทร์แฟนซีค่ะ วัตถุประสงค์ในการทำดอกกุหลาบในครั้งนี้ก็คือตามนโยบายของนายกสมาคมแม่บ้านทหารอากาศ เป็นการ สร้างรายได้ให้กับโรงเรียนการบิน ให้กับชุมชนอาชีพเสริมให้กับแม่บ้านค่ะ เริ่มต้นขั้นตอนที่หนึ่งเราก็จะใช้ตุ้มสำลีตัวนี้ เราจะใช้กาวทาตุ้มสำลีให้เต็มค่ะ แล้วก็เราก็จะใช้กลีบ นี่ค่ะ ทั้งหมดเจ็ดกลีบค่ะ กลีบที่หนึ่ง แล้วเราก็หมุนตุ้มค่ะ หมุนเพื่อลบเหลี่ยมมุมๆตรงนี้ค่ะ ต่อไปเราก็จะใช้ อีกหนึ่งกลีบค่ะ ทากาวค่ะ แล้วก็ใช้ตุ้มอันนี้เข้ามา จับกลีบไปในทิศทางเดียวกันค่ะ นี่คือตุ้มที่สองค่ะ เราก็จะหมุนไปในทิศทางเดียวกันเหมือนเดิม เราก็ใช้กลีบอีกหนึ่งกลีบ ชุบกาว แล้วก็แต้มมาถึงนี้นะคะ แล้วก็ตุ้มนี้ค่ะ ดันเข้ามา เราก็ใช้นิ้วมือประคองค่ะ เราก็ทำตามธรรมชาติของเขา เปลี่ยนเป็น ให้ดอกกุหลาบหงายขึ้นแบบนี้ค่ะ ใครที่สนใจผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ก็ติดต่อได้ที่ Facebook ชมรมแม่บ้านทหารอากาศโรงเรียนการบินค่ะ สมาชิกชมรมแม่บ้านหรือว่าชุมชนใกล้เคียง อยากจะเรียนรู้ อยากจะ มีรายได้เสริม ก็ขอเชิญที่ชมรมแม่บ้านทหารอากาศโรงเรียนการบินค่ะ
ถ้าอยากสวยทั้งภายนอกและภายใน เรามีผลิตภัณฑ์ที่ทำจากมะขามมาแนะนำค่ะ
วันนี้ขออนุญาตนำเสนอผลิตภัณฑ์สปาจากมะขามกองบินสี่ค่ะ เริ่มจากว่ากองบินสี่นะคะ มีต้นมะขามอยู่เป็นจำนวนมากเลยค่ะ ทางชมรมแม่บ้านทหารอากาศกองบินสี่เลยนำมาใช้ประโยชน์ โดยการนำมาแปรรูปให้เป็นผลิตภัณฑ์ทางธรรมชาตินะคะ โดยสร้างคุณค่าให้กับผู้ให้และผู้รับ และยังสร้างรายได้ให้กับชุมชนและครอบครัวข้าราชการด้วยค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากมะขามของเราอะนะคะ ที่ท่านเห็นข้างหน้านี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสครับ สครับเนี่ยเราผลิตจากมะขามที่เป็นมะขามสด แล้วก็ผ่านกรรมวิธี ซึ่งถ้าเราเปิดฝาออกมาเนี่ย ดมกลิ่นเนี่ยจะความรู้สึกแบบมันเข้มข้นของมะขามลักษณะเหมือนแยมนะคะ บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นอาหารได้ แต่จริงๆไม่ใช่ค่ะ มันคือสครับขัดผิวนะคะ นอกจากสครับแล้วเราก็ยังมีสบู่ค่ะ สบู่มีทั้งสบู่เหลวและสบู่ก้อน สบู่เหลวเนี่ยเราผลิตขึ้นมาโดยที่ผู้ใช้เนี่ยก็คือคนที่ทดสอบก็คือคนในกองบินของเรานะคะ ทดสอบจนกระทั่งมั่นใจแล้วว่าแบบเนี้ยคือเขาใช้แล้วเขาดี รู้สึกดี ส่วนตัวมะขามก้อนค่ะ มะขามก้อนใช้เป็น facial soap สำหรับล้างหน้า วัตถุดิบที่ใช้ก็คือมะขามและกลีเซอรีนก็คือเบสสบู่ เราใช้เบสสบู่ที่ดีที่สุดที่มีส่วนผสมจากธรรมชาติไม่ว่าจะเป็น tea tree oil jojoba oil น้ำมันมะพร้าวนะคะ ซึ่งถ้าเราดมกลิ่นเนี่ยจะรู้เลยว่ามันหอมมาก แล้วก็เป็น feeling ของน้ำมันมะพร้าวขึ้นมาเลยค่ะ หากท่านสนใจซื้อสินค้ามีจำหน่ายที่ บี เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็ช่องทางการจัดซื้อออนไลน์ค่ะ มีทั้ง ไลน์ Official และ Facebook ของชมรมค่ะ นี่ค่ะ แอดเพื่อนมานะคะ แล้วสั่งมาได้เลยค่ะ
มะม่วงเบาแช่อิ่มของชมรมแม่บ้านทหารอากาศกองบิน ห้าสิบหก นะคะ ได้จัดทำขึ้นมาเป็นการส่งเสริมให้สมาชิกในชมรมแม่บ้านทหารอากาศ มีอาชีพเสริมและสร้างรายได้ให้กับสมาชิกในครอบครัว นอกจากนี้ยังเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนผลผลิตทางการเกษตรให้กับเกษตรกรในชุมชนบริเวณรอบกองบินอีกด้วยค่ะ เริ่มจากมีการรวบรวมวัตถุดิบนะคะจากเกษตรกรบริเวณรอบกองบิน โดยการคัดสรรมะม่วงเบาที่ มีลูกขนาดกำลังพอดีนะคะนำมาปอกเปลือกค่ะแล้วก็แช่ในน้ำเพื่อให้สีสันยังคงความสวยงามอยู่หลังจากนั้นก็จะนำมะม่วงเบามาผ่าครึ่งนะคะแล้วนำเมล็ดออกแล้วก็ไปล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยหลังจากนั้นก็นำมาแช่ในน้ำเกลือเป็นเวลาสองวันการแช่ในน้ำเกลือเนี่ยเพื่อลดความเปรี้ยวของมะม่วงเบาลงค่ะหลังจากแช่ในน้ำเกลือสองวันนำขึ้นมาวางให้สะเด็ดน้ำแล้วก็นำไปแช่ในน้ำปูนใสต่อนะคะในน้ำปูนใสเราก็แช่เพื่อให้มะม่วงเบาเนี่ยมีความกรอบอร่อยหลังจากนำออกจากน้ำปูนใสก็จะนำมะม่วงเบาเนี่ย มาแช่ในน้ำเชื่อมการแช่ในน้ำเชื่อมก็จะให้น้ำเชื่อมเนี่ย ท่วม มะม่วงเบาแล้วก็ปิดฝาภาชนะนำเข้าในตู้เย็นเป็นเวลาสองวันเราก็จะได้มะม่วงเบาแช่อิ่มของชมรมแม่บ้านกองบินห้าสิบหกที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวกรอบอร่อยทานแล้วให้ความรู้สึกสดชื่นค่ะมะม่วงเบาแช่อิ่มของชมรมแม่บ้านทหารอากาศกองบินห้าสิบหกสุขใจที่ได้ให้อิ่มใจที่ได้รับค่ะ
สำหรับท่านไหนที่แวะมาจับจ่ายกันที่ร้านทอรัก นอกจากจะได้ผลิตภัณฑ์สวยๆ งามๆแล้ว ยังถือว่าได้ช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาส ได้ทั้งบุญได้ทั้งกุศลเลยล่ะค่ะ ดังสโลแกนที่ว่า หนึ่ง จ่ายเพื่อหลายรอยยิ้ม สำหรับช่วงนี้หมดเวลาของรายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชนแล้วค่ะ คุณผู้ชมสามารถรับชมรายการย้อนหลังกันได้นะคะ ผ่านทาง Facebook รวมถึงทาง YouTube Channel รายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน และทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ รายละเอียดตามที่ขึ้นหน้าจอเลยค่ะ สามารถรับชมแบบสดๆ พร้อมสถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกได้ทางเพจ Facebook รายการเกษตรช่อง ห้า พัฒนาชุมชน และเพจ ที วี ห้า เอช ดี ออนไลน์ กลับมาพบกันได้ใหม่เป็นประจำ ทุกวันอาทิตย์เวลาบ่ายโมงสิบนาทีทางช่อง ห้า กดหมายเลข ห้า นะคะ วันนี้ฉัตรและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ